ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี Armando ทุกท่านนะครับจะเจอกับผมทริปนี้น้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมก็พามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำมันเป็นอ่างเก็บน้ำใหม่ ซึ่งสร้างมาประมาณปีนี้ปีที่หกนะครับไต่แก่นเป็นคนพามานะครับ แต่จริงๆอ่ะไต่แก่นเคยคุยกับผมไว้แล้วเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เขาบอกว่าน่าจะมีเขาบอกว่าน่าจะมีปลานะ เราก็วันนี้เราไม่รู้หรอกว่ามีหรือไม่มีนะฮะวันนี้ก็คือเสี่ยงเลยครับ เอาเรือมาลงสองลำก็คืออันนี้ไต่แก่นนะครับ แต่ถ้าดีวันนี้นะครับ ถ้าดีโทรติดต่อเบอร์ไต่แก่นเลยครับไต่แก่นเย็ดแพะไต่แก่นละหารเนี่ยครับคือเขามีเรือตกปลานะตกปลาบริการแบบนี้นะครับเขามีเรือบริการก็คือนานาที่จะมาก็ถ้าคลิปนี้มันปังหรือมันดีนะครับ ก็คือโทรหาไต่แก่นได้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าจะมีอ่ะน่าจะมีปลาช่อนไซส์สวยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำใหม่ซึ่งซึ่งยังไม่ค่อยมีคนกวนนะครับ ผมว่าน่าน่าจะมีแหละมากน้อยไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราเอาเรือลงก่อนนะผมเอาคายักมานะวันนี้เอาโฮบี้มานะครับเอาโฮบี้มาเดี๋ยวเตรียมตัวจะลงก่อนนะครับอ่ะตั้งนี่ก่อนโอเควันนี้ก็น่าจะเป็นกบยางดีกว่านะครับกบยางดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนดูหน้างานก่อนครับน้ำโล่งๆจริงๆใช้ได้หลายอย่างนะครับใช้ได้ทั้งกบไม้แล้วก็กบยางใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าต้องดูก่อนว่าปลามันจะกิน action ละเอียดหรือว่ากิน action นิ่มๆต้องดูก่อนนะครับต้องดูปลาตัวแรกก่อนนะครับปลาตัวสองตัวสามตัวแรกเขามันกินแบบไหนบางที่มันอาจจะกิน action แบบโวยวายหน่อยเพราะว่ามันยังเป็นอ่างใหม่อยู่เรายังไม่รู้
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
อืมแม่นเว้ยเฮีย อืม อืมอะไรวะปลาอะไรวะ ฮะ ช่อนเหรอ โอ้โห ตีหัวตอครับ ดอกนี้ บนล่มเลยครับตัวนี้ <laughs> สอนก่อนเว้ยตัวแรกเว้ย <laughs> โหตัวเป็นโลครับ ตีหัวตอย้ำสองทีนะเมื่อกี้นี้ กำลังจะบอกตัวเองว่าตีแม่นเว้ย <laughs> เอาวะ โลกว่าเว้ย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับสักครู่นะ ใช้เป็นสี่เซนนะครับ ย้ำอยู่ที่หัวตอนะครับเมื่อกี้นี้ สักครู่นะครับ ใหญ่จริงตัวนี้ครับใหญ่จัดเลยตัวนี้ ครับครับครับรอแป๊บหนึ่งมันจะขลุกขลักนิดนึงนะครับตัวแรก ตัวสองมันขลุกขลักยิ่งกว่านี้ฮะ <laughs> ตัวแรกขลุกขลักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ใหญ่จริงตัวนี้
คันคันคันเอฟ
ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่มาก
เปลี่ยนไปง่าย ยื่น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 มาให้ผมยกข้างไม้ ไม้ไม้ไม้พายอะโปโปเอาไม้พายมา
ดึงไหมโอเค
หมับก็ให้
ใหญ่จริงกินทวินมิกสี่เซนครับตัวนี้ อือหือ คิดถูกเลยนะครับที่ใช้ที่ใช้ตัวสี่เซนโลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ โลกว่าแน่นอนครับดูจากความยาวนะครับ เกือบเลยครับเลยศอกมาประมาณสักฝ่ามือนะครับ ใหญ่แน่นอนตัวนี้โหแบบ ใหญ่จริง ในกล้องมันอาจจะไกลนิดนึงนะมันอาจจะเห็นเล็กนะครับแต่กินทวินนะครับซูมมาที่ปากปลานะฮะ สุดยอดนะครับทวินมินิทวินไม่ใช่มินิทวินมิกตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกไปหาตัวต่อไป ย่า ไม่เอาเว้ย จังหวะเหยื่อไม่ โอ้โห โอ้โหเฮียแม่ง หูเป็นโลอีกแล้วครับ เป็นโลอีกแล้วครับ หูลงคอไปเลย โอ้โห เป็นโลอีกแล้วตัวนี้ นะครับมานี่เลยมานี่เลยครับ เป็นโลอีกแล้ว ถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลย โอ้โหปลาใหญ่มากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอ่างดิบเลยนะอ่างดิบ
ไม่ได้เผาเลย
ไม่ได้เผาเลยมั้ย <laughs> เฮ็ดแพะ อ่างดิบเลยนะครับโอ้โหปลาตัวแม่งเบ้งๆกันเลยนะมาครับมามาตากล้องมา นี่นะครับ มาครับมาใกล้ๆเลยครับ ตอนแรกไล่นะครับ ใช้สี่เซนหมดเลยนะครับลงเข้าไปในคอนู่นครับ โลแน่นอนนะครับตัวนี้ตัวเมื่อกี้โลกว่านะครับตัวนี้ประมาณโลนะครับ หูใหญ่จริงนะครับใหญ่นะฮะ วันนี้จะตีแต่ทวินมิกสี่เซนนะครับเพราะว่าปลาไซส์ใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นอ่างอย่างที่บอกอ่างเก็บน้ำมันเพิ่ง ได้หกปีผมก็เลยมาลองดูนะครับว่ามันก็มีปลานะครับแต่ก็หมายด้านข้างนี่ก็จะตียากนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีมันไปติดกับไอ้พวกนี้เนี่ยปลามันจะตื่นต้องตีแม่นๆหน่อยนะครับโอเคครับสุดยอดนะครับทวินมิกซ์นะครับตัวสี่เซน ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์ ไม่มีปลากัดเลยตรงนี้ หมายก็สวยนะ
ปกตินี่ผมก็มาตีแต่แถวๆนี้นะ
เหรอ
ครับ
กินไหม
ตีเบื้องใน
ก็กินใช่ไหม
ข้างหน้าเนี่ย
ก็กินใช่ไหม
กินครับ
ส่งเนียนๆโอ้โห โอ้โห หาเอ้ยอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะเดี๋ยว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  เอาสวิงก่อนกู กูปลาหลุด ติดเงี้ยงเดียวด้วย โอ้ยโลอีกแล้วครับท่าน
ทุลักทุเลดีจัง
โอ้โหโลอีกแล้ว น่าจะหย่อนหย่อนประมาณแปดเก้าขีดแปดขีดเอา ตัวนี้น่าจะเล็กสุดตั้งแต่ตกมานะครับ แปดขีดได้
ดันโลให้โปรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะใกล้ๆครับไม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้าตัดโลไง ไม่กล้าบอกเพราะในกล้องมันตัวเล็กครับในกล้องมันจะดูตัวเล็ก อือหือ น่าจะประมาณ แปดเก้าขีดครับเกือบโลตัวนี้ ยอดนะครับกินทวิน ฮิเงียบางทวินมิกซ์นะครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์ ผมบอกแล้วผมบอกแล้วโอ้โหใหญ่ด้วย
ใช่
บอกแล้ว <laughs> บอกแล้ว อย่าเถียง อย่าเถียงบอกแล้วกัดจังหมาเลยเป็นโลอีกแล้วครับ พายมาเลยครับพายมาเลยครับ อือหือนั่นไม่ยอมขึ้นน้ำด้วยโอ้โหเป็นโลอีกแล้ว บอกแล้ว มหกรรมช่อนยักษ์ครับ มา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  ดูไซส์ครับผลงานตัวที่สามแล้วนี้
โอ้ถ้าเอาไปถีบจะคุ้มง่ายกว่าไหม
ฮะ
ถ้าน้ำมันมันลึกอะเอาไปถีบอะ หรือพอๆกัน
ได้ พอกัน นี่ครับ อือหือบอกแล้วกัดอย่างหมาเลยแหละถ้าอย่างเงี้ยตับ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 เลยแหละ นี่ครับ ไซส์เป็นโลอีกแล้วนะครับ บึบเลยอะ เจอแต่ไซส์โลนะวันนี้แต่ว่ากินยากนิดนึงแต่แบบโลอีกแล้วโลเลยอะ เนี่ยอ้วนบึบเลยนะฮะ นัว โอ้โหนี่ดูนู่นเอา ศอกหนึ่งพอดี
อ้วนเป็นหมูเลย
อ้วนแบบอ้วนบ๊อบเลยอะกินทวินมิกสี่เซนนะครับ ผมรู้ว่าปลามันใหญ่เลยใช้ทวินมิกนะครับสี่เซน จอดนะครับโอ้โหตีแหลก ไม่แดกย้ายหมายนะทวินมิก
อ่านะมีต้นไม้ด้วยมีหินด้วย
แน่นๆ เข้าคอครับแน่นๆติด แน่นๆ แน่นๆครับโอ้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  แน่นๆ
เล็กอย่างนี้เลยมันต้องมีตัว
โอ้โหใหญ่ก็เป็นโลอยู่ตัวเนี้ย อย่าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดมานี่มานี่มานี่สุดซอยเป็นโลอีกแล้วครับท่าน โลแน่นอน โอ้โหอ้วนปริบเลยอะโอ้โหก็จะหาแต่ละตัวเจอ หมายมัน หมายมันไม่มันเหมือนมันดิบก็จริงนะแต่ว่าคนที่หาปลาช่อนก็เยอะนะครับเขาบอกใส่ใส่รอบวันหนึ่งเป็นสิบโลนะครับแต่ผมก็มาตีทั้งวันเลยแล้ววันนี้ มาตั้งแต่เช้าเช้าได้สี่ตัวในบ่ายเพิ่งตัวแรกนะครับเนี่ยตัวเป็นโลอยู่นะครับเนี่ยดูนี่
เป็นสวยเลย
ดูนี่
โอ้อ้วน
ศอกกว่าโลครับ ไซโลอีกแล้ว
กว่าแน่นอนเนาะ
โลกว่าแน่นอนนี่
หายไป
กิน สี่เซนครับทวินมิกนะครับสี่เซนโอ้โหใหญ่จริงตัวนี้อ้วนบ๊บเลยอะ โอ้ใหญ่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  แต้มที่ห้าแล้วโอ้โหใหญ่ๆกันเลยวันเนี้ย เฮ้ยสุดยอด ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์
ค่ะ วันนี้ยังไม่สะดวกอะค่ะไม่อยู่ อ่า อืมเดี๋ยว น่าจะกลับประมาณพรุ่งนี้อะค่ะ
รถเหรอเธอ แม่งพันต่อ
ทันเหรอ
ใหญ่อะพี่ แม่งดูดตุ๊บเลยอะ
ไม่เห็นเลยอะเห็นมันดูดวุบไปเลยอะ
ใหญ่ใหญ่เป็นโลอะ โอ้โหใหญ่เป็นโลอะ โอ้โห เอ้ยโอ้โห โลอีกแล้วท่าน โหตัวนี้โลกว่าแน่นอน ตัวนี้ต้องมีโลสองโลสามอ่ะ
กองไม่โทรมาตั้งนานพี่ หมดเลยเนาะ เหรอ แต่ผู้กองโทรมาได้เรื่องเนี่ยจับตัวได้เลย
ใคร
ผู้กองโทรมาเมื่อกี้จับตัวได้เลยนะ
เหรอ
ตำรวจได้โทรมาเมื่อกี้เนี่ยขอดูกล้อง
อือหือตัวนี้ ไซส์โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ รับประกันเลยตัวนี้ตัวนี้ไม่แพ้ตัวแรกเลยครับดูครับดูไซส์ เราวัดกับแขนตลอดดีกว่า อึ๊บ นี่ครับ นี่ดูไซส์ความยาวนะครับหมับเข้าให้ศอกกว่าครับ หูอ้วนตบครับ ศอกกว่าครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว ใหญ่จริงๆตากล้องตกน้ำไปแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้แล้ว แล้วมันอายมากที่กล้องมันมีสวยนะกล้องอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นอนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้โทรศัพท์มีเปล่า
ตากล้องตกน้ำเลยครับ
โทรศัพท์มีเปล่า
มันมันเยี่ยงชัด
เย็ดแป๊ะ
เย็ดแม่
ใหญ่ใหญ่จนตากล้องตกน้ำเลยอะ
ใหญ่ ถ้ากล้องตกน้ำไปเลยครับ โอเคโอเค นี่ครับใหญ่จริงๆตัวนี้ครับโลกว่าแน่นอนนะฮะตัวนี้ นะครับโอ้โหใหญ่นะครับเทียบศอกนะครับเดี๋ยวซูมมาเทียบศอกนะครับศอกกว่านะครับตัวนี้อาจจะดูในกล้องอาจจะเล็กนะครับแต่ใหญ่จริงๆตัวนี้ใหญ่มาก นะครับกินทวินมิกนะครับ ก็มันเป็นหนายดิบก็จริงแต่ว่าผมบอกเลยว่าไม่หมูนะครับไม่หมู นะครับทวินมิกครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์ โอเคครับก็หมดเวลาแล้วนะครับวันหนึ่งนะครับกับหมายอ่างเก็บน้ำนะฮะ ถามว่ามันไอ้ดิบอะมันดิบแน่นะครับแต่ว่าคนก็หาปลาเยอะนะครับพวกรอบนะครับรอบรอบดักปลาช่อนเขาเรียกเขาเรียกรอบเรียกอะไรนะ
รอบรอบ
รอบรอบดักปลาช่อนเยอะนะเขาบอกว่าได้วันหนึ่งสิบกว่าโลนะครับแต่วันนี้หาปลายากมากนะครับแต่ว่า ก็กัดเป็นไซส์เลยครับกัดนี่ไซส์โล up ขึ้นหนึ่งโลอย่างน้อยๆต้องมีเก้าขีดถึงโลนึงนะครับวันนี้ผมก็ได้มาทั้งหมดหกตัวน่าจะประมาณ หกโลกว่าๆนะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูปลากันนะครับเดี๋ยวเอาเรือทอยขึ้นไปข้างบนก่อนครับ วันนี้ก็ใช้เป็นทวิน มิกตัวใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึง ดึงไอ้นี่เก็บก่อนหางเสือเก็บก่อน โหวันนี้ถือว่าหนักจริงๆนะครับปลา ตีหมายที่ตีก็ต้องตีแม่นด้วยนะครับ ตียากนะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเป็นพวกกอไผ่หรือเป็นต้นไม้ที่มันมีง่ามเยอะครับถ้าตีพลาดก็ต้องไปแกะเสียหมายเลยนะวันนี้ ก็ค่อนข้างตียากนิดนึงวันนี้ฮะ วันแต่วันนี้คันที่ผมใช้ก็จะเป็น <coughs> North Coast Argon นะครับวันนี้ เราก็เป็น fishtech Cobra นะครับเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ ชุดที่ผมใช้ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะครับแล้วก็ Twin Mix ตัวนี้ ใช้สองสีหรือสามสีจะไม่ได้แต่ว่าคันที่ใช้ North Coast Argon นะครับ ก็ เน้นกะว่าวันนี้ต้องตีหนักแน่ครับเอาคันที่มันเบาๆมา power lift ดีๆ sense ดีๆนะครับเพราะว่าที่ไต่แก่นบอกว่ากิ่งไม้ค่อนข้างเยอะนะครับต้องใช้คันที่ sense ดีหน่อยครับเดี๋ยวมาชมปลากันครับ เออ เหนื่อยจัดวันนี้ มาดูนะครับ ปลาเนี่ยน่าจะมีทั้งหมดประมาณผมตีไว้ประมาณหกโลกว่าถึงถึงเจ็ดโลแต่ปลามีแค่หกตัวนะครับดูไซส์แต่ละตัวนะครับ ดูกำปั้นครับ ดูไซส์แต่ละตัวนะครับ ไซส์ยักษ์ๆทั้งนั้นเลยครับยักษ์ใหญ่มากนะครับ ดูขวดน้ำนะครับ ดูขวดน้ำเนี่ย ยักยักกันเลยนะไซส์ดูหัวเท่าขวดน้ำเลยนะครับ ไซส์ยักยักกันเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็โอเค วันนี้ ผมน้านิกอาร์มันโด จากลากันไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.